นี่คือพริกล้วนๆนะครับ ของ พ่อแม่พี่น้องบ้านเราเกษตร ผู้มีความ สามารถสูงนะครับ นี่เขาเก็บ เม็ดสุกไปแล้วครับ ขายทุกวันนะครับขายทุกวัน ขายทุกวันนะครับ เม็ดสุกนะครับ ในช่วงนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้วครับ เป็นตัวอย่างบางตอนครับที่เรามาดู อาจจะช้านิดนึงนะ เก็บช่วงนี้ก็ ผลผลิต เต็มร้อยนะครับ ดูพริกอย่างเดียวก็พอนะครับ พริกอย่างเดียวที่เรามาดู รอบแรกก็ เพิ่งออกดอกนะครับตอนนี้ ออก หมากผลเต็มที่นะครับ ไม่เผ็ดก็มาชิมดูครับ ถ้าไม่เชื่อว่าเผ็ดนะครับ ขายไม่รู้จะขายยังไงนะครับเนี่ย เจ้าของสวนเขาไม่อยู่นะครับ แต่เราบอกแจ้งข่าวแต่เช้าแล้วครับว่า จะมาตรวจแปลงนะครับดูความคืบหน้านะครับ แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ มาดูตั้งแต่ร่องแปลงแต่เก่านะครับจะมี ผ้าพลาสติกคลุมนะครับฝายน้ำสองแถวนะปลูกพริกสองแถวนะครับ จะได้หมากผลอย่างนี้นะ แค่นี้ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วครับสำหรับพริกนะครับ นี่คือมะเขือเทศนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือมะเขือเทศนะครับ ของ ป้ายานะครับ ป้ายาน้องเดินนะครับ คือจะปลูกแซมไว้กับ ร่องแปลงถั่วพุ่มนะครับถั่วพุ่ม แล้วก็พริกจะแซมสามอย่างนะพริกนะครับ ขณะนี้ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะครับ จะขายไปแล้วครับส่วนหนึ่ง ที่ว่าแฟงนะครับ เก็บขายทุกวันนะครับแฟง ส่วนหนึ่งที่ ผลผลิตทยอยขายเรื่อยๆนะครับ